สวัสดีครับมาถึงเรื่องสุดท้ายของที่เราจะใช้สอบกันนะครับก็ของวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมม.2 ก็คือเรื่องของ พลังงานและก็การคิดค่าไฟอย่างง่ายนะ ในที่เราเรียนไปในโรงเรียนเนี่ยมันเป็นการคิดค่าไฟแบบ การไฟฟ้าเลยแต่ทีนี้เนื่องจากเป็นโควิดนะครับครูก็เลย สอนหลักการง่ายๆแล้วก็ออกสอบเป็นหลักการง่ายๆ นะครับว่าให้รู้หลักการคร่าวๆว่าเขาคิดยังไงเนาะเริ่มเลยแล้วกันนะครับทีนี้ ภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยนักเรียนเคยเห็นไปแล้วภาพนี้ มีอยู่ทุกบ้านเลยนะครับก็คือเขาเรียกว่า มิเตอร์ไฟฟ้า นะมิเตอร์ไฟฟ้ามาตรไฟก็ได้บางคนเรียกไฟนะครับหรือชาวบ้านบางคนเรียกหม้อนะครับก็แล้วแต่พื้นที่ละกันนะครับครูไม่บอกว่าอันไหนถูกอันไหนผิด นะครับแต่ว่า เรียกมิเตอร์ไฟฟ้าก็ได้นะครับเรียกมิเตอร์ไฟฟ้ามิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ในการวัดพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ไปนะครับใน1ชั่วโมง นะครับวัดพลังงานนะครูเขียนก่อนวัดพลังงาน ไอ้เจ้าตัวนี้นะวัดพลังงานไฟฟ้า ที่ใช้ไปใน1ชั่วโมง ทีนี้ นะครับนักเรียนดูก่อนว่ามิเตอร์เนี่ยเขาประกอบไปด้วยอะไรบ้างเนาะเอาง่ายๆนะครับ นักเรียนอยากรู้ว่านักเรียนใช้พลังงาน มากน้อยเพียงใดเนี่ยนักเรียนดูที่ตัวนี้ ตัวมิเตอร์เขาจะมี เขาเรียกว่า มีตัวเลขอยู่แล้วก็มีจานหมุนนะครับตัวเลขตัวนี้เนี่ยเป็นตัวบอกว่านักเรียนใช้พลังงานไปกี่หน่วย หรือกี่กิโลวัตต์ชั่วโมง นะครับ ทีนี้ดู นักเรียนดูก่อนว่า เห็นไหมครับมันจะมีตัวสีน้ำตาลและก็สีดำ นะครับตัวสีดำเนี่ยคือหน่วยหรือกิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ตัวเลขตัวนี้ยิ่งเปลี่ยนไปมากนะครับนั่นหมายความว่านักเรียนใช้พลังงาน ไฟฟ้าไปมากนะ ทีนี้ นะครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าเราใช้พลังงานไฟฟ้าไปมากน้อยเพียงใด นะครับนักเรียนก็จะมีสูตรในการคำนวณ นะครับเดี๋ยวดูในสไลด์ถัดไป ทีนี้นักเรียนจะรู้ได้อย่างไรเนาะว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าที่นักเรียนเปิดใช้ไปเนี่ย มันใช้พลังงานไปมากน้อยเพียงใด เมื่อในวิดีโอที่แล้วเนี่ยเราเรียนไปแล้วเกี่ยวกับ พลังงานไฟฟ้าที่ใช้ไปใน 1 วินาที ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันจะเชื่อมโยงกับ กำลังไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องนั้น นะครับนักเรียนจำสูตร ได้ไหม นะครับ เดี๋ยวขอทวนสูตรก่อน สูตรหากำลังไฟฟ้า 2 สูตรนั้น สูตรแรกนะครับ ได้แก่ P เท่ากับ W ส่วน T อันนี้สูตรหากำลังไฟฟ้านะครับ สูตรที่ 2 P เท่ากับ I คูณ V นะครับ แล้วสูตรนี้เกี่ยวข้องอย่างไรนักเรียน การหาพลังงานไฟฟ้าจะเกี่ยวข้องกับกำลังไฟฟ้านะครับ ยิ่งเครื่องใช้ไฟฟ้าของนักเรียน มีกำลังไฟฟ้ามาก นั่นหมายความว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของนักเรียนต้องการพลังงานไฟฟ้ามาก ในการทำงาน นะครับยกตัวอย่างเช่น แอร์ละกันนะครับเอาเตารีดดีกว่าเตารีด ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่ 1 เตารีดเนี่ยมีกำลังไฟฟ้า เขียนชัดๆเลยละกัน มีกำลังไฟฟ้า 1,250 วัตต์ รีดผ้านาน ใช้เวลาในการรีดผ้าไป 20 นาที นะครับ ครูก็เลยถามว่า ใน 20 นาทีนี้นักเรียนใช้พลังงาน ไฟฟ้า ไปเท่าไหร่ ข้อนี้นะครับ เตารีดเนี่ยขนาดกำลังไฟฟ้า 1,250 วัตต์ รีดผ้านาน 20 นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นใช้พลังงานไฟฟ้าไปเท่าไหร่ ใช้สูตรเดิมเลยนักเรียน นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ นักเรียนโจทย์ถามหาพลังงานใช่ไหม โจทย์ถามหาพลังงานคือ W ใช่ไหมครับ ส่วนโจทย์ให้กำลังไฟฟ้ามา ก็คือ P จะมีค่าเท่ากับ 1,250 วัตต์ เวลาเขาก็ให้มาว่าไอ้เตารีดอันเนี้ย T เท่ากับ 20 นาทีคุณถามว่านาทีใช้ได้ไหม ถ้าหาพลังงานเฉยๆนาทีไม่ได้หาเป็นนาทีถูกไหม ต้องหาเป็นวินาที นะครับ เพราะฉะนั้น 20 นาทีจะเท่ากับ 1,200 วินาที นักเรียนลองดูซิว่าเตารีดตัวนี้มีพลังงานไฟฟ้าใช้พลังงานไฟฟ้าไปเท่าไหร่ จากสูตรเลยครับ P เท่ากับ W ส่วน T นักเรียนแทนค่าเลยนะครับ P เท่ากับ 1,250 W รู้ไหม W คือสิ่งที่เราต้องการหาถูกไหมก็คือพลังงาน เวลาใช้ไป 1,200 วินาที นะครับ แก้สมการนะครับ เพราะฉะนั้น 1,250 จะต้องคูณกับ 1,200 นะครับ อันนี้คือค่าพลังงานที่ใช้เนาะครูขอกลับสมการ นะครับ W ครับ เมื่อคูณกันแล้วนะครับ มันจะออกมาอยู่ที่เท่าไหร่ 1,500,000 จูลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ครูพยายามจะบอกว่า สิ่งที่ครูพยายามจะบอกก็คือสูตรที่ใช้ในการหากำลัง ไฟฟ้านักเรียนสามารถพลิกแพลง มาหาพลังงานไฟฟ้าได้นะครับ โดยสรุปได้ว่า นะครับ สูตรใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ จะเป็น W จะมีค่าเท่ากับ P คูณ T W เท่ากับ P คูณ T คืออะไรนะครับ พลังงานไฟฟ้า ที่ใช้ไปจะมีค่าเท่ากับ อะไร กำลังไฟฟ้า คูณกับเวลาที่ใช้ไป อันนี้คือสูตรในการหา พลังงานไฟฟ้า สูตรในการหาพลังงานไฟฟ้านะ แต่ทีนี้ การไฟฟ้าเราเนี่ย ไม่ได้คิดหน่วย ถ้านักเรียนสังเกตเห็น ในมิเตอร์เนี่ยในมิเตอร์เขาจะไม่ได้คิดหน่วยเป็นจูล นะครับ พลังงานไฟฟ้าเนี่ย ในมิเตอร์เขาจะคิดหน่วยเป็นกิโลวัตต์ชั่วโมง นะครับ เขาไม่ได้คิดหน่วยเป็นจูล ดังนั้น ในการคิด นักเรียนต้องคิดหน่วยเป็นกิโลวัตต์ และก็คิดเป็นชั่วโมงเดี๋ยวดูสไลด์ต่อไปว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนไปในการคิด พลังงานมีอะไรบ้าง สไลด์ต่อมานะครับ รูปของมิเตอร์ไฟฟ้ายังอยู่ ที่ครูนำมาครูจะให้ดูตรงนี้ครูจะบอกว่า เดิมทีเนี่ยเราใช้ พลังงาน นะครับ พลังงานที่เราใช้อยู่เนี่ยหรือเราเรียนอยู่เนี่ยมันจะอยู่ในหน่วยของจูล นะครับหรือ เป็นหน่วยของวัตต์ เดี๋ยวเรียนภาษาไทยแล้วกัน วัตต์ต่อ วินาที แต่ทีนี้เนื่องจากตัวมิเตอร์เนี่ยไม่สามารถคิดหน่วยนี้ได้เพราะว่าถ้านักเรียนคิดหน่วยเนี้ยมันตัวเลขมันมหาศาลเลยนักเรียน มิเตอร์เขาจึงคิดเป็นหน่วยกิโลวัตต์ต่อ ชั่วโมงก็คือพลังงานที่ใช้ไปหรือกำลังไฟฟ้า ใน1ชั่วโมง นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับถ้านักเรียนจะคิดสูตรนี้นะครับเดิมที่ ตัวของ พลังงาน ครูเอาตัวของพลังงานก่อน นะครับก็คือพลังงานเดิมทีเนี่ยเราจะใช้หน่วย เดิมทีเราจะใช้หน่วยจูล นะครับต่อไปนี้ถ้านักเรียนต้องคิดค่าไฟ หรือคิดพลังงาน ที่จะเอาไปคิดไฟฟ้าค่าไฟฟ้านะครับนักเรียนต้องใช้หน่วย อะไร กิโลวัตต์ ชั่วโมง หรือ หน่วยของ หรือคำว่า หน่วย กิโลวัตต์ชั่วโมงหรือหน่วยตัวอย่างเช่นนะครับ ตอนแรก มิเตอร์ขึ้น เลข 1,000 นะครับเปิดแอร์ไปมิเตอร์เปลี่ยนเป็นมิเตอร์ตัวนี้นะตัวเลขตัวนี้นะ เป็น 1,001 ผู้ถามว่า มิเตอร์เปลี่ยนไปกี่หน่วยครับคำตอบคือ1หน่วยถูกไหม1หน่วยจาก 1,000 เป็น 1,001 เพราะฉะนั้น พลังงานที่ใช้ไปเนี่ยคือใช้พลังงานไป1หน่วยหรือนักเรียนจะสามารถตอบว่าใช้พลังงานไป1กิโลวัตต์ ชั่วโมงก็ได้ นะครับอันนี้นะหน่วยแรกที่ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นพลังงานต่อไปนี้นะครับถ้าคิดค่าไฟ นักเรียนจะใช้พลังงานในหน่วยของหน่วยกับ กิโลวัตต์ชั่วโมงเลือกเอานะครับอยู่ที่โจทย์ต้องการอะไรถ้าโจทย์ต้องการถามในกิโลวัตต์ชั่วโมง นักเรียนก็ใช้กิโลวัตต์ชั่วโมงถ้าโจทย์ จะให้ตอบในหน่วยนักเรียนก็ใช้หน่วยแต่ตัวเลขเดิมนะครับแค่เรียกไม่เหมือนกัน ต่อมาสิ่งที่ต้องเปลี่ยนนะครับคือ กำลัง P กำลังไฟฟ้า กำลังไฟฟ้าตอนแรกเราใช้ในหน่วยของ วัตต์แต่เราต้องเปลี่ยนครับเราต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยของ กิโล วัตต์ ต่อมาสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนอีกครับอีกตัวหนึ่งคือตัว T time เวลา ตอนแรกเราใช้เวลาในหน่วย วินาที นะครับแต่ถ้านักเรียนจะหาพลังงานไฟฟ้า นักเรียนจะต้อง ใช้หน่วย ชั่วโมง ถ้าจะหากำลังพลังงานของ พลังงานไฟฟ้าที่จะเอาไปคำนวณค่าไฟนะต้องใช้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูสไลด์ถัดไปลองดูตัวอย่างแล้วกัน นักเรียนดูนะครับสไลด์ต่อมาเป็นตัวอย่างนะครับเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพ ชัดขึ้นนะครับลองอ่านโจทย์ดูโจทย์บอกว่าถ้าเปิดเครื่องปรับอากาศที่มีกำลังไฟฟ้า 2,500 วัตต์นาน 3 ชั่วโมงจะสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้าไปกี่หน่วยตรงนี้ครูอยากย้ำว่านักเรียนอย่าสับสนนะครับ ถ้าโจทย์บอกว่าเห็นไหม โจทย์บอกว่าจะสิ้นเปลืองพลังงานไปกี่หน่วย ไฟฟ้าครูลืมพิมพ์นะพลังงานเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเราเรียนไปว่าพลังงานมีหน่วยเป็นจูลถูกไหม ถ้าโจทย์ไม่ได้ต่อคำว่า กี่หน่วย หรือกี่กิโลวัตต์ชั่วโมงให้นักเรียนหาโดยใช้หน่วยจูล นะแต่ถ้าโจทย์บอกว่า ใช้พลังงานไปกี่หน่วยหรือกี่กิโลวัตต์ชั่วโมง นักเรียนจะใช้หน่วยจูลไม่ได้นะครับ นักเรียนต้องคำนวณในหน่วยกิโลวัตต์ชั่วโมง และก็ใช้เวลาเป็น ชั่วโมง ลองดู นะครับในโจทย์ข้อนี้ เขาถามหาพลังงานไฟฟ้าก็คือตัว แปรคือ W นะครับ W ครูเคยบอกแล้วนะครับ W ตอนแรกเนี่ยเราเรียนในหน่วยจูลแต่ทีนี้โจทย์บังคับว่า ให้หาในหน่วยของ หน่วยที่มิเตอร์วิ่ง กี่หน่วยดังนั้นนักเรียนจะต้องเปลี่ยน หน่วยทั้งหมดเป็นหน่วยใหญ่ จากวัตต์ต้องเป็นกิโลวัตต์ เวลาจากวินาทีต้องเป็น ชั่วโมงนักเรียนดูก่อนนะครับจำสูตรได้ไหมในการหา พลังงาน ถ้านักเรียนจำสูตรหาพลังงานไม่ได้ให้นักเรียน กลับไปสูตรของกำลังไฟฟ้าก่อนครับ สูตรของกำลังไฟฟ้าเนี่ย กำลังไฟฟ้าจะเท่ากับ พลังงานไฟฟ้าต่อ เวลาถูกไหม หรือเราพูดกันง่ายๆคือ P เท่ากับ W ส่วน T เนี่ย ถ้าเราจะหาตัว W ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย ใช่ไหมนักเรียนก็แค่ย้ายตัวนี้ออกย้าย T ไปคูณกับ P เท่านั้นเองนักเรียนก็จะได้สูตรใหม่คือ W จะเท่ากับ P คูณ T ลองดูนะครับ ทีนี้ได้สูตรใหม่มาแล้วก็คือสูตรตัวนี้ นักเรียนลองแทนค่าครับ จาก P ขอโทษเขียนผิด จาก W เท่ากับ P คูณ T ลองดูถ้าจะหาถ้านักเรียนจะหาพลังงานไฟฟ้านักเรียนต้องรู้ กำลังไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นและรู้ว่าเปิดนาน แค่ไหนถูกไหม ลองดูนะครับว่าโจทย์ให้มาไหม ถ้าเครื่องปรับอากาศมีกำลังไฟฟ้า 2,500 วัตต์ อันดับแรกที่เราเห็นเนี่ย โจทย์ให้กำลังไฟฟ้ามานะครับกำลังไฟฟ้าตัวแปรคือตัว P โจทย์ให้มา 2,500 วัตต์ แต่อย่าลืมนะครับข้อนี้โจทย์บอกว่าจะสิ้นให้หาพลังงานไฟฟ้าในหน่วยของหน่วย ก็คือหน่วยที่มิเตอร์วิ่งไปดังนั้นนักเรียนจะใช้วัตต์ไม่ได้ นักเรียนจะใช้ตัว W วัตต์แบบนี้ไม่ได้นักเรียนต้องใช้ กิโลวัตต์ นักเรียนต้องแปลงหน่วยก่อนนะครับเพราะฉะนั้น 2,500 วัตต์จะมีค่าเท่ากับกี่กิโลวัตต์ ก็เอา 1,000 ไปหารนะอันนี้เคยสอนไปแล้วเพราะฉะนั้นครูขอข้ามขั้นตอนเลยจะเหลือ 2.5 kW หรือกิโล วัตต์ต่อมา ตอนนี้ได้ P แล้วนะ หา T ต่อใช่ไหม เขาบอกว่าเครื่องปรับอากาศเครื่องนี้เปิดนาน3ชั่วโมง นาน3ชั่วโมงเป็นเวลาอยู่แล้วครับ เวลาเท่ากับ3ชั่วโมงครูถามว่าต้องแปลงหน่วยไหม ต้องแปลงเป็นวินาทีไหม คำตอบคือไม่ต้องแปลง เพราะว่า เขาถามหาในหน่วยของหน่วยเขาไม่ได้ถามหาพลังงานเฉยๆ ถูกไหมเขาถามหาเพื่อที่จะนำไปคิดค่าไฟต่อนะครับ เมื่อเราได้ตัวแปรครบแล้วนะครับนักเรียนเอามาแทนค่าได้เลย W คือสิ่งที่เราต้องหา P คือเท่าไหร่ครับกำลังไฟฟ้า 2.5 คูณกับ 2.5 เดี๋ยวครูใส่หน่วย 2.5 หน่วยเป็นกิโลวัตต์ถูกไหม คูณกับเวลาเวลาคือ 3 ชั่วโมง HR เพราะฉะนั้นคูณกันครับ 2.5 คูณ 3 3 5 15 ทด 1 3 2 6 เป็น 7.5 หน่วยคือกิโลวัตต์ ชั่วโมง หรือ หน่วย 7.5 นี้หมายความว่าตัวเลขในมิเตอร์เนี่ยจะวิ่งไป 7.5 หน่วยนะครับ ถ้าเริ่มจาก 0 มันก็จะไปเปิดแอร์ไป 3 ชั่วโมง ตัวเลขมันจะเปลี่ยนไปเป็น 7.5 อันนี้คือการคิดพลังงานไฟฟ้านะครับ ทีนี้ ครูถามว่าใน 7.5 หน่วยเนี่ย ที่มิเตอร์วิ่งไปเนี่ยนะ นักเรียนจะเสียค่าไฟเท่าไหร่ นักเรียนก็ต้องดูก่อนว่า 1 หน่วยเนี่ย กี่บาทนะครับ สมมุติ นะ สมมุติว่าค่าไฟ 1 หน่วย เท่ากับ 4 บาท ครูถามว่า 2 หน่วยกี่บาทครับ 2 หน่วยก็ต้อง 8 บาทถูกไหม แต่ทีเนี้ย มิเตอร์ที่เราคิดได้เนี่ยพลังงานมันถูกใช้ไป 7.5 หน่วย เพราะฉะนั้นกี่บาทครับ ก็เอา 7.5 ไปคูณกับ 4 เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้ค่าไฟอย่างง่ายออกมานะ 5 4 20 เท่าไหร่ 7 4 28 30 บาท แต่ ค่าไฟประเทศไทยเราไม่ได้คิดแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบง่าย ค่าไฟประเทศไทยเราคิดเป็นอัตราก้าวหน้า ซึ่งครูสอนไปแล้วในห้อง แต่ว่า บางห้องก็สอนไม่ทันนะครับ ครูก็เลยออกสอบแค่อย่างง่ายก่อนนะครับ นักเรียนลองเดี๋ยวลองไปนั่งทำดูเนาะ แล้วก็ครูจะส่งตัวอย่างโจทย์เข้าไปในกลุ่มนะครับ ลองเอาไปทำดู โอเค ขอบคุณครับ